ตลาดรถปิกอัพในอาร์เจนตินา ถือว่ามีให้เลือกหลากหลาย segment นะครับ โดยยอดขายเดือนล่าสุดเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด Volkswagen Amarok สามารถทำตัวเลขแซงเจ้าตลาดเดิม อย่าง Toyota Hilux ได้สำเร็จ ส่วน Isuzu D-Max สำหรับตลาดนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ แม้แต่รถปิกอัพ Full Size อย่าง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็มียอดขายเพียงหลักสิบเท่านั้น ยอดขายรถปิกอัพเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในอาร์เจนตินา อันดับหนึ่งจะเป็น Volkswagen Amarok สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คัน ซึ่งสามารถทำยอดขายแซง Toyota Hilux เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ โดยครั้งแรกนั้นต้องย้อนไปถึง สิบ ปีก่อนเลยนะครับ คือเดือนธันวาคม สองพันสิบ นั่นเอง ถึงแม้ว่า Toyota จะเสียแชมป์ในเดือนนี้ แต่ก็ยังเป็นเจ้าตลาดที่แข็งแกร่งในอาร์เจนตินาอยู่ดี ซึ่งมียอดขายล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คัน อันดับสามคือ Ford Ranger เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน อันดับสี่ Fiat Toro สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คัน อันดับห้า Nissan Frontier สามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน อันดับหก Chevrolet เอส สิบ สามร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับเจ็ด Fiat Strada สามร้อยหนึ่ง คัน อันดับแปด Renault Duster Oroch สองร้อยสี่สิบ คัน อันดับเก้า Renault Alaskan สองร้อยสี่ คัน อันดับสิบ Ram หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบเอ็ด คัน อันดับสิบเอ็ด Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จำนวน ห้าสิบ คัน อันดับสิบสอง Mitsubishi แอล สองร้อย จำนวน ห้า คัน Great Wall Wingo ห้า คันเช่นกัน อันดับสิบสาม Jeep Gladiator จำนวน สาม คัน อันดับสิบสี่ Isuzu D-Max สอง คัน เช่นเดียวกับ Ram สองพันห้าร้อย จำนวน สอง คัน และอันดับสิบห้า Foton Tunland หนึ่ง คันครับ